นิทานเรื่อง ตั๊กแตนนิสัยเสีย ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยความสงบสุข มีตั๊กแตนตัวหนึ่งชื่อว่า ท็อปเปอร์ ท็อปเปอร์เป็นตั๊กแตนที่มีนิสัยชอบแกล้งผู้อื่นเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นดึงปีกแมลงปอ แกล้งกบให้ตกน้ำ หรือแย่งอาหารจากเพื่อนๆในทุ่งหญ้า วันหนึ่ง ท็อปเปอร์เห็นบีบี้ผึ้งตัวเล็กกำลังสะสมเกสรเพื่อทำรัง ท็อปเปอร์กระโดดเข้าไปแย่งกระเป๋าเกสรของบีบี้และหัวเราะเสียงดัง เกสรนี่ฉันขอเอาไปละกัน บีบี้ตัวเล็กเกินไปจะถือไว้ทำไม บีบี้ทั้งกลัวทั้งเสียใจ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ วันต่อมา ท็อปเปอร์เดินผ่านแมลงปอชื่อเดซี่ เดซี่กำลังฝึกบินวนเพื่อเตรียมตัวเป็นแมลงปอผู้ช่วยในทุ่งหญ้า ท็อปเปอร์ก็แกล้งโฉบเข้ามาตัดหน้าทำให้เดซี่เสียหลักตกลงมา ดูสิ แมลงปอไม่เห็นจะบินเก่งเลย ท็อปเปอร์พูดพร้อมหัวเราะ วันนั้นเอง ระหว่างที่ท็อปเปอร์กำลังเดินเล่นอย่างภาคภูมิใจ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มและลมพัดแรง พายุฝนกำลังจะมา ท็อปเปอร์ตกใจ รีบกระโดดหาที่หลบฝนจนปีกไปเกี่ยวกับกิ่งไม้จนหัก แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ไม่มีที่ปลอดภัย ท็อปเปอร์วิ่งไปหาบีบี้ บีบี้ยืนอยู่ในรังเล็กๆของตัวเอง บีบี้ช่วยฉันด้วย ฉันหนีฝนไม่ทัน แต่บีบี้ตอบว่า รังนี้เล็กเกินไปสำหรับสองคน ท็อปเปอร์เคยแกล้งฉันจนฉันไม่มีเกสรไปสร้างรังใหม่ ท็อปเปอร์จึงต้องวิ่งไปที่อื่น ท็อปเปอร์พบเดซี่ที่กำลังบินกลับรังเพื่อหลบฝน เดซี่ ช่วยพาฉันไปด้วย แต่เดซี่ส่ายหัว ปีกฉันยังไม่แข็งแรงพอจะพาท็อปเปอร์ขึ้นไป ท็อปเปอร์เคยแกล้งจนฉันเกือบไม่ได้ฝึกบิน ในที่สุด ฝนตกลงมาหนักมาก ท็อปเปอร์ตัวเปียกโชกและนั่งร้องไห้อยู่ใต้ใบไม้ พลางคิดถึงสิ่งที่ตัวเองทำ ทันใดนั้น แมลงปอเดซี่บินลงมาพร้อมบอกว่า ฉันรู้ว่าท็อปเปอร์ทำผิด แต่การทิ้งเพื่อนไว้กลางฝนก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เดซี่จึงช่วยพาท็อปเปอร์ไปหลบที่รังของเธอ หลังจากพายุผ่านไป ท็อปเปอร์ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า การทำร้ายผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองไม่มีเพื่อน แต่ยังทำให้ยามลำบากไม่มีใครอยากช่วยเหลือ จากวันนั้น ท็อปเปอร์จึงเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้กลายเป็นตั๊กแตนที่ดี และคอยช่วยเหลือเพื่อนๆในทุ่งหญ้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรังแกหรือทำร้ายผู้อื่นจะทำให้เราเสียเพื่อน และไม่มีใครอยากช่วยเหลือเมื่อเราต้องการความช่วยเหลือ ความมีน้ำใจและการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความดี จะนำมาซึ่งมิตรภาพและความช่วยเหลือในยามที่เราลำบาก